สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับ Marksuckerjai และอยู่กับ
เมเมเม่ค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาเล่นปิดตาทายน้ำอัดลมกัน มีอยู่สี่ห่อคือ
เป๊ปซี่ เอสโคลาโคคาโคล่าแล้วก็บิ๊กโคลาค่ะ
ครับใครตอบถูกมากที่สุดจะได้ชนะไป ใครที่ตอบผิด
มีบทลงโทษอะไรไหม
มีแต่เรายังไม่บอก
บอกเลยไม่ได้หรอ
ไม่ต้องแบบ ต้องรอดูอะใครผิดจะต้องโดน
โอเค มา
โอเคเริ่มจากใครก่อน
เริ่มจากอะไรก่อน
มาแล้วกัน
มาก่อนนะปิดตาเลย
เออ เริ่มจากมาร์คแล้วกัน
เริ่มจากอันไหนดี
เดี๋ยวเดี๋ยว test ก่อนว่ามองเห็นเปล่า
มองไม่เห็นหรอก
เออไม่เห็น
เห็นปะกี่นิ้ว
ไม่เห็นอ่ะ แปดนิ้วแปดนิ้ว
โอ้โหแปดนิ้วมา เอาไหนก่อนดีเอา
อันไหนก็ได้
อันนี้ อันนี้นะ
ไหน ได้เหรอ
ลงโต๊ะได้แล้ว
เติมได้ไหม
เติมไม่ได้
เติมไม่ได้
ไม่ไม่ให้หมดแล้วหมดเลยแค่นั้นพอ
หมดแล้วหมดเลย <laughs> ชื่นใจ ผมรู้เนี่ยผมมากิน กินเพิ่งกินมา S S
S เหรอ เฉลยเลยดีไหม
นะ S S
ถูกครับ S นะ
บอกแล้ว
มา อันที่สอง
กินอะไรก็ถูกหมดเลย
อันที่สอง
ที่สอง
อืม เปล่า
ทำไมมันเปียกขึ้นมือมาข้างนี้วะ
อ่ะ น้ำมันหยด <laughs> ขวดที่สอง
อืมกินนี้แค่ดมก็รู้อะ
โอ้โห
ขอทายเลยได้ไหม
ขนาดนั้นอ่ะตอบมาเลย
แค่ดมก็รู้อะ จริง เป๊ปซี่ แต่ลองชิมก่อนลองชิมก่อน
ชิมก่อน ชิมก่อน
แต่คิดว่าคิดว่าเป๊ปซี่คิดว่าเป๊ปซี่ โอ้ใช่เลยเป๊ปซี่ครับ
เป๊ปซี่เหรอ
เดี๋ยวนะ มันลังเลอะ ระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่อะ
เติมไม่ได้นะ เติมไม่ได้นะ บอกเลย โอ้โห คำตอบสุดท้ายมา
อย่างจริง อ่ะเชื่อความรู้สึกแรกแล้วกันความรู้สึกแรกเป๊ปซี่ เป๊ปซี่
ผิดค่ะ
<laughs> โค้กใช่ไหม
โค้ก มา อันนี้มั่ง
อืมแย่แล้ว ผิดไปหนึ่งแล้วเนี่ย
ไป
ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
น้ำอะไรวะ แอบเทน้ำอะไรมากินไปเนี่ย
มีอยู่สี่น้
ใครจะไปรู้
ำ
เออเพื่อนๆก็คงคิดเหมือนกันแหละว่ามันคงเป็นน้ำรสชาติแปลกๆ
เป็นไงบ้าง
ว่า มันแปลกอ่ะ มันแบบ ไงไม่รู้อ่ะ อันขวดเล็กอ่ะบิ๊กอ่ะบิ๊ก
บิ๊กเหรอ
ใช่บิ๊ก มันแปลกอ่ะ
ถูกต้องครับบิ๊กนะ
ครับผม
ไป
กี่แต้มแล้วสองแต้มแล้วนะ
สองสองสอง
มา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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันสุดท้ายก็ต้องเหลือแค่
อัน
เป๊ปซี่แล้วสิ
ใช่
เอาเอาเอาสลับเลยสลับเลยสลับเลย
สลับเลยเหรอ
เออเอาสลับเลย
ยังไม่ทันได้ชิมเอสเอเป๊ปซี่เลยนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็รู้ไงว่ามันคือนี่เอาเอาไหนก็ได้
อ่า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 
ไม่ได้บังคับนะว่าเอานั้นเอาไหนก็ได้
อ่า
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยป่ะ
เมื่อกี้น้ำมันคำว่ามันเหลือหรือเปล่าวะ มันจะเพี้ยนเหมือนเดิมเลย
รสชาติเหมือนอันเมื่อกี้เลยเหรอ
มันเพี้ยนเพี้ยน เฮ้ยรสชาติมันแปลกมาก
ชิมก่อนชิมก่อนชิมดี
เพี้ยนนะ โอ้เอาเอาเมื่อกี้อะบิ๊กอะ
ๆบิ๊กเหรอ
บิ๊กอะบิ๊ก
ผิดค่ะ
ไม่ใช่บิ๊กเหรอ
ไม่ใช่บิ๊ก
มันรสชาติมันหรือน้ำมันขังไม่
มากินไม่หมดหรือเปล่าเมื่อกี้
น้ำมันขังแน่เลยเมื่อกี้ รสชาติเพี้ยนเลย โอ้
อันนี้เป็นเอสโคล่า
โอ้สองอันรวมกันเพี้ยนเลยดักเลยโอ้ แย่แย่
มาเมื่อกี้มาร์คทายถูกสองข้อ
สองสองได้ไปสองโอเค นะ
มาร์คแพ้แน่ มาตาพี่ใช่ไหม
อืมตาให้ไง โอ้ตาแฉะเลย ขำเยอะไปหน่อย <laughs> เอายัง
อ่ะมา
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
มาคนที่หนึ่ง
เปิดที่หนึ่งมา จะรู้รสไหมเนี่ย
อันนี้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 
ไหน
อ่ะแค่นี้พอ
แค่นี้พอด้วย
เออแค่นี้พอดมก่อนไหมดมก่อนไหม <laughs> กินได้ เอาวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ วิเคราะห์วิเคราะห์ โอ้โห พี่เทเยอะไปปะเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้พี่เมย์เทมาเท่าไหร่วะเนี่ย
โค้กเหรอ
โค้กเหรอ โค้กใช่ไหม
โค้กเหรอ พี่ว่าโค้ก
ตอบยังอ่าให้ตอบแบบตอบนี่ครับ
แต่รสชาติมันก็ประหลาดนะ
ตลาด ยังไงยังไงไง
ใช่โค้กเหรอวะ เปลี่ยนเป็นบิ๊กแล้วกันไป
บิ๊กเหรอ
บิ๊กเอาบิ๊ก
เอาคำตอบสุดท้ายคำตอบสุดท้ายเลย
อืมบิ๊ก
บิ๊กนะ
บิ๊ก
อ่าโอเคบิ๊กถูกต้อง
<laughs>
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
มัน
ยังไงไง
มันจะซ่าก็ไม่ซ่านะ
ไม่ทราบอีกนะ
เออ
รสชาติน้ำอ่ะ
มันหวานแล้วมันก็มีรสชาติปะแล่มปะแล่มขึ้นมานิดนึง
อะไรไปแล้วนะโอเค อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
อันไหน
นี่ทุกคนนี่นะโอเค เมื่อกี้ผมก็คิดว่าอาจจะเทให้เขาเยอะเกินไป แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ เอา
ในนี้มันมีน้ำจริงใช่ไหม
นี่
อืม อันนี้รู้เลย
รู้เลยเหรอ รู้เลยรู้เลย
รู้เลยรู้เลย
เขาบอกว่ารู้เลยเดี๋ยวดู <laughs> ถูกเปล่า
กินประจำ
เป็นประจ
เขาบอกว่า S
ำเอสเหรอ
เออ
จริงปะเนี่ย
เออ S S เลย
ถูกต้อง <laughs> ปิ้ง เก่งจังวะ
เล่นกับใครไม่เล่นผมอะ
มีสองข้อแล้วนะ
สองข้อแล้วเท่ากับมาร์กแล้วเนี่ย
ต่อไปต่อไปต่อไปทุกคน อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
โอ้โหเสียงซ่านี่รู้เลยอ่ะ
รู้ รู้เลยรู้เลย
ฟังจากเสียงรู้เลยอ่ะพี่ตอบเลยได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะคิดก่อนคิดก่อนอ่ะเรื่องเสียงเมื่อกี้นะคิดอ่ะคิดก่อน
อืม ชิมไปนิดนึงนะแวบแรกขึ้นมาแหละสีฟ้าแน่นอน
สีฟ้า ออกมาทางฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่เกี่ยว ไงครับยังไงครับ
ซ่าแบบนี้นะ พี่ว่า เป๊ปซี่ปะ
เอฟซี
เออ
เอฟซี
พี่ว่าเป๊ปซี่
ผิด ผิดครับผิดครับ ต่อไปเอา
อ่ะมา อันสุดท้าย
อันนี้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 
อื
โอ้โห
ม
โอ้ยขายดีดังจริง
เสียงซ่าเหมือนกันเลยเนี่ยหรือว่าเมื่อกี้โค้ก
อืม เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้เฉลยนี่หว่า
เออเดี๋ยวค่อยเฉลยแล้วกัน
เอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้เฉลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเฉลยเดี๋ยวค่อยเฉลยให้พี่ทายก่อน
เออ อันนี้สุดท้ายนะ นี่มีสองแต้มมีสองแต้มนะ
เป๊ปซี่
ชัวร์ ด้วยความมั่นใจเป๊ปซี่
เริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย พี่ว่าเป๊ปซี่นะ
เอฟซีเหรอ
อืม
เอฟซี
เป๊ปซี่อันนั้น
ผิดครับ
โค้กแน่
มาโค้ก ตอนนี้เราเสมออยู่
อืม
คนละสองสอง
มาให้พี่ทายอีกข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อย
แล้วเออเราต้องทายคนละข้อ เดี๋ยวมาร์กจะเทให้เมย์แก้วหนึ่ง
อืม
แล้วพี่เมย์ก็เปิดตาขึ้นมา
เออ
แล้วมันก็ปิดตาพี่เมย์ก็เทมาอีกแก้วหนึ่ง
ได้เลย
แล้วก็มาดูกันว่าใครตอบพร้อมกันและใครทายถูก
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ มีเสียง เบาเบาเบา
เสียงแค่เนี้ย
อ่าอ๋อ
ทราบเบา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาปิดตาเลยใครเทมา โอเคไปปิดตาก่อน
ๆอ๋อโอเคมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วมาเลย อ่ะ โอเค
โอเคอันนี้นะ
เออ เอออันนี้อันนี้ อ่า เรียบร้อย
เรียบร้อย
พร้อมยังเปิดตาได้ยัง
พร้อม เดี๋ยวแป๊บนึง
วางให้ดีก่อนเลยครับ
โอเคมา
เทเลย เอาดูก่อนสีเหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน
มามาเลยมา
พี่เดาเลย พี่ตอบเลย
เฮ้ยเฮ้ยรู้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 
พี่เลย รู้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 มา
รู้รู้
พี่ทายว่าของพี่ เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ใช่ไหมของผมของผม
ใช่ปะ
โค้ก โค้ก มาโค้กอะ
เออถูก
ถูกใช่ไหม
ถูกแล้วของพี่อะ
ของพี่เมย์ผิด พี่เมย์เอสเอส
มาแล้วบททำโทษอ่ะ
โอเควันนี้ผมก็ชนะไปครับ ได้คะแนนสามต่อสอง นี่ไม่บทลงโทษ คือ คือคือนี่
อะไรอ่ะ
นี่เลย
ดูดิน้ำอะไรอ่ะใส่แก้วมาอย่างดี
โอ้นี่นี่นี่
น้ำอะไรอ่ะ
นี่ นี่คือน้ำมะนาวครับทุกคน มะนาวคั้นสด
<laughs>
ๆเปิดยากจัง นี่พี่เมย์คือการต้องกินให้หมด
หมดแก้วเลยเหรอ
ใช่ทีเดียว
โอ้โห
ไม่หมดไหวเปล่า
ไป
ได้เปล่าโอ้โห โอ้เป็นไงเนี่ย
อืม
เป็นไงเป็นไง
เข้มกว่านี้ได้อีกไหม
เข้มเหมือนนี้อีกเหรอ
อืมจี๊ดแล้วเนี่ยจี๊ดแล้วเนี่ย
หรือหรือหรือจะเอาไปใส่ไหมใส่ในน้ำ
ไม่ไม่ใจใจเลยกินหมดแก้วเลยไป
อัดลมไหม อะไรนะ เขาสู้แล้วทุกคนเขาสู้
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืมเล็บจิกเลย
เริ่มจริงเลย
อืม
เร็วสู้สู้เมย์สู้สู้พี่เมย์สู้
อืม
น้ำตาแตก
มีเม็ดด้วย
ร้านไหนทำมาเดี๋ยวไปคอมเพลนซะแล้ว
อืมไป
โอเค วันนี้ เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยการแข่งทายน้ำอัดลม ทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย และคลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ เปรี้ยวจริง